Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเปิดตลาดมาภาพรวมวันนี้ก็ยังคงแดงๆอยู่นะก็มีบวกบ้างบางตัวสลับกันไปนะครับเป็นรายชั่วโมงเป็นรายวันอย่างนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Uniswap หรือว่าอะไรเกี่ยวกับการ swap การแลกเหรียญเนี่ยก็ยังคงบวกอยู่นะเนื่องจากว่าตลาดหลักเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทรงตัวถูกไหมครับคนก็เลยเนี่ยไปเล่นเหรียญมีมที่มันค่อนข้างพุ่งแรงพุ่งดีระยะสั้นๆนะในการพักเงินเนาะก็หลายๆคนมักจะใช้วิธีการแบบนี้ตอนที่ตลาดหลักๆ Bitcoin Ethereum Solana อะไรพวกนี้ที่เป็นเอาคอยตัวใหญ่ๆเนาะนิ่งอยู่ครับเขาก็ไปลงในส่วนของตัวเหรียญมีมกันเนื่องจากว่าเหรียญมีมเนี่ยค่อนข้างที่จะปั๊มเป็นแบบรายวันต่อรายวันเลยถูกไหมเดี๋ยววันนี้ครับผมมีข่าวส่งตัว Bitcoin XRP นะครับแล้วก็ Luna Classic มาฝากนะแต่เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อจากครั้งก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับ Luna Classic แล้วก็ XRP นะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัว Luna นะครับเรามาดูในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะลดลงเหลือ 2.4 ในเดือนกันยายนปี 2567 นะครับซึ่งก็สูงกว่าที่นักคาดการณ์เขาคาดไว้ที่ประมาณสัก 2.3 นะ ซึ่งไอตัวเลขตัวชี้วัดอัตราเงินเฟ้อ 2.4 เนี่ยในเดือนกันยายนนะมันก็เป็นตัวสำคัญนะที่บ่งบอกถึงเศรษฐกิจแล้วก็ดัชนีผู้บริโภคตัว CPI ของอเมริกาว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับซึ่งสิ่งนี้เองมันจะนำพาไปดูในส่วนของตัวการขึ้นการลงนะครับของหุ้นแล้วก็ของตัว Bitcoin ด้วยนะบางครั้งบางทีนะครับแม้มันจะออกมาดีราคาหุ้นราคา Bitcoin ก็ตามนะแต่บางครั้งบางทีมันก็ลงซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้ถึงแม้ว่ามันจะออกมานะครับเหมือนกับว่าเป็นผลดีนะเพราะว่านะครับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงนะ2เดือนติดต่อกันแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาเนาะที่ตอนนั้นนะลดประมาณสัก 2.5 นะแล้วก็มาลดลงอีกประมาณสัก 2.4 ตอนนี้นะครับแล้วถือว่านะครับมันมีแนวโน้มลดลงแล้วก็ในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อที่ส่งผลต่อการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยที่เขาแบบพยายามลดลงมาเนี่ยเป็นตลอดระยะเวลา4ปีเนี่ยมันก็มีผลตรงนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะเฟดเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเฮ้ยเขาจะให้เนี่ยเป้าหมายมันอยู่ที่ประมาณสัก2แล้วในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อตอนนี้นะครับจาก6จาก5จาก4ขยับมาเรื่อยๆแล้วก็เขาคาดการไว้ที่3นะตอนนี้ก็คือสูงกว่านิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าลงมา2ได้เนี่ยเฟดก็น่าที่จะยังคงนะอัตราดอกเบี้ยไว้แบบนี้หรือเปล่าซึ่งสิ่งนี้มันดียังไงหรือมันไม่ดียังไงมันก็ดีสำหรับหุ้นนะครับเพราะว่าการที่เขาบอกว่าเอ้ยเราฝากเงินอเมริกาเราถือธนบัตรอเมริกาเราถือเงินไว้เราก็ได้ดอกเบี้ยก็โอเคนะก็ไม่ต้องมาลงทุนในโลกของคริปโตก็ได้ถูกไหมบางครั้งบางทีเขาก็คิดแบบนั้นแล้วเขาก็ลงทุนแบบนั้น เม็ดเงินก็อาจที่จะไม่ได้ไหลเข้ามาในโลกของคริปโตมากสักเท่าไหร่ แต่บางครั้งบางทีมันก็สวนทางกันเหมือนกันเมื่อทุกอย่างมันออกมาเป็นแบบนี้ บางครั้งบางที Bitcoin มันก็ปั๊มแบบไม่บอกสาเหตุว่ามันปั๊มเพราะอะไรเนาะแต่ก็ถือได้ครับว่าตอนนี้มันลดลงมาแล้วนะ เราก็ต้องมารอดูครับว่าหลังจากนี้อเมริกาเนี่ยเขาก็มี action ยังไงธนาคารกลางของอเมริกาเขาจะ action ยังไงต่อ จากผลงานที่มันออกมาประมาณสัก 2.4 ประมาณนี้นะ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก 0.5% ในเดือนพฤศจิกาเนาะซึ่งก็คล้ายๆกับในเดือนกันยายนนะ เราก็ต้องมารอดูครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่าเนาะสิ่งนี้ก็ถือได้ครับว่าเป็นอีกปัจจัยหรือเป็นอีกข่าวหนึ่งนะที่นักลงทุนเขาคอยจับตาดูเนาะเพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางเลยแหละ และต่อมาครับผมขอพามาที่ XRP ที่หลายคนชื่นชอบเนาะที่ Grayscale นะที่หลาย ๆ เจ้าเนาะได้ยื่นในส่วนของตัว S1 สำหรับตัว Spot XRP ETF นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย Ripple เขาก็ได้เปิดตัวนะครับบริการเก็บรักษาสกุลเงินดิจิตอลสำหรับธนาคารแล้วนะ ซึ่งนะครับจะขยายออกนอกเหนือจากธุรกิจการชำระเงินหลักเนาะสิ่งนี้สำคัญยังไงให้นึกภาพนะครับที่ธนาคารกลางของอเมริกาหรือว่าเฟดหรือว่า SEC เขามีกฎเกณฑ์นะครับใครที่จะออกในส่วนของตัว ETF เนาะเขาก็ให้ Coinbase เนี่ยเป็นคนจัดการเป็นคนจัดเก็บส่วน BlackRock ARK หรือว่า Bitfinex อะไรพวกนี้จะทำนะครับคุณก็ต้องทำกฎเกณฑ์อะไรมา แล้วก็คนที่ดูแลเนี่ยก็คือ Coinbase ถูกไหมแต่ตัวนี้ Ripple เขาก็มีตรงนี้เหมือนกันนะครับเฮ้ยหรือว่า Ripple เนี่ยจะรับจบครบในที่เดียวหรือเปล่า การที่ Ripple เปิดตัวแพลตฟอร์มแล้วก็ขยายออกมาแบบนี้นะครับใกล้แล้วไหมที่ XRP ETF เนี่ยจะเป็นเรื่องจริง แต่จะมาเมื่อไหร่ตอนไหนเรายังไม่รู้นะครับ แต่ก็ถือได้ครับว่าตรงนี้มันก็ดีเนาะเนื่องจากว่าเขาเตรียมพร้อมให้สำหรับธนาคาร แล้วถ้าเกิดว่ามันจัดเก็บได้แบบนี้อนาคตของ Ripple คิดว่าน่าจะสดใสนะครับ เนื่องจากว่าบริการจ่ายชำระยังไม่พอนะครับรับฝากด้วยนะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวสำคัญนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ จีนเขาก็ได้ทำการอัดฉีดเม็ดเงิน แล้วก็ปั๊มเม็ดเงินขึ้นมาถูกไหมอาจจะยังไม่มีความชัดเจนมากน้อย เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวบอกเลยครับว่ามันก็ปั๊มขึ้นมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่หลังจากนี้น่าจะมีการปั๊มอีกเนาะแต่ว่าล่าสุดนะครับทางประเทศไทยเองก็เหมือนกันนะครับก.ล.ต.เนี่ยเสนอกฎเกณฑ์ใหม่นะครับ อนุญาตให้กองทุนเอกชนเนี่ยซื้อ Bitcoin แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลอื่นๆได้เนาะตอนนี้เลยครับว่าเอเชียเนี่ยพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมมากๆเนาะถามว่าทำไมเรื่องนี้เป็นสำคัญจะบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้จ่ายสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยติด top ของโลกเลยนะคือเป็นประเทศที่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเฮ้ยใครเป็นคนปั๊ม Bitcoin ใครเป็นคนปั๊มคริปโตเนี่ยบางคนอาจจะนึกว่าเฮ้ยอเมริกาใช่ไหมจีนใช่ไหมแน่นอนครับบางคนอาจจะนึกถึงญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับแต่รู้ไหมครับว่าในส่วนของตัว Coin Market Cap Research หรือว่าอันอื่น Research หรือว่าในส่วนของ CoinGecko หรือว่าเจ้าอื่นที่เขาทำการ Research พวกนี้ประเทศไทยเนี่ยติดอันดับเนาะส่วนประเทศที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆเนี่ยอาจที่จะไม่ได้อยู่ในนั้นเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ผมจะพามาดูในส่วนของตัวดัชนีการเติบโตในส่วนของตัว top 20 นะอันดับแรกๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นในส่วนของตัว Exchange P2P DeFi อะไรพวกนี้นะครับเราจะเห็นว่าอินเดียแน่นอนครับประเทศเขาใหญ่เนาะก็มีการใช้มากมายนะครับต่อมาก็เป็นเวียดนามอะไรอย่างนี้เนาะแต่ครับเลื่อนลงมาหลังจากบราซิลนะครับประเทศไทยเนี่ยก็ติด top เหมือนกันนะรองลงมาครับเป็นจีนแล้วก็ตุรกีนะว้าวคือประเทศไทยนี่คือแบบประเทศไทยนี่คือแบบใช้เยอะจริงๆนะฮะติดอยู่ใน top 10ด้วยนะประเทศอื่นที่เราได้ยินว่าเป็นการปั๊มอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ตามหลังประเทศไทยอยู่นะแต่ว่านั่นแหละครับมันก็เป็นในส่วนของตัวปี 2023 เนาะปี 2024 เนี่ยยังไม่จบปีนะครับ research ก็ยังไม่ได้ออกนะและเดี๋ยวผมก็จะพามาดูอีกหนึ่ง rank นะครับเกี่ยวกับใครเป็นเจ้าของคริปโตมากที่สุดหรือว่าถือครองคริปโตมากที่สุดหรือว่าประชากรในประเทศนั้นๆเนี่ย แน่นอนครับอันดับหนึ่งเนี่ยอินเดียมาครับถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะกีดกั้นเนาะแต่จีนก็มาเป็นอันดับ2นะครับอเมริกานะครับแต่ครับประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะอยู่ที่อันดับที่ 12 นะครับโอ้ประเทศไทยนี่คนถือเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะอ่ะนี่ก็คือในส่วนของตัวประเทศไทยนะแต่ที่มันน่าสนใจก็ตรงที่ประเทศไทยสามารถแซงตุรกีแซงญี่ปุ่นอะไรขึ้นมาอยู่ได้นะเพราะว่าปกติแล้วเราจะได้เห็นข่าวเหล่านี้นะครับว่าเกาหลีตุรกีญี่ปุ่นเนี่ยจะถือแล้วก็จะเก็บเยอะเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าอันนี้คือของปี 2023 นะก็คือปี 2024 ยังไม่จบนะครับก็เลยยังไม่มีนะก็ประเทศไทยก็มีคนถือเยอะเหมือนกันนะสำหรับใครนะที่เป็นมหาเศรษฐีคริปโตหลังจากนี้แบบมีข่าวดังๆเชื่อเลยว่าน่าจะมีประเทศไทยปนอยู่ในนั้นเหมือนกันนะอาจจะมีเจ้าของดูกติชิรอนนะครับที่ซื้อด้วยคริปโตจากประเทศไทยเกิดขึ้นไหมในรอบกระทิงรอบนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับเพราะว่าล่าสุดใน MT GOK นะครับก็ได้ขยายกำหนดเวลาชำระหนี้ออกไปนะครับอีก1ปีจนถึงปี 2025 นะครับในวันที่ 31 ตุลาเนาะสิ่งนี้ครับก่อนหน้านี้ที่เขาโยกย้ายกระเป๋าครับตามคาดเลยนะคือโยกย้ายให้คนกลัวแล้วก็ตลาด dump ตลาดเทเป็นเหมือนครั้งเหมือนเดิมตลอดครับยินข่าว MT GOK เมื่อไหร่นะเตรียมตัวเลยนะครับมันจะปั๊มเนาะเนื่องจากว่าคนรู้สึกโอ้เฉยๆกับคุณแล้วนะคุณจะขยับคุณจะขยายยังไงนะครับคุณถือไว้เยอะเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็มีแรงหนุนจาก ETF ก็มีแรงหนุนจากวาฬหรือว่าคนรอเก็บอยู่แล้วเนาะซึ่งก็จะมีบางครั้งบางทีที่มันแดงลงมาก็ถือคำว่าเป็นโอกาสเนาะโดยเฉพาะยิ่งคุณจิมเครเมอร์ออกมาพูดว่า Bitcoin จะลงเนี่ยคนเขาก็จะยิ่งสวนขึ้นไปนะอันนี้ก็ถืออีกว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งนะที่ข่าว MT GOK ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะไม่สามารถที่จะทำอะไรให้กับตัวโลกของคริปโตแล้วก็นักลงทุนสายแข็งได้แล้วนะสิ่งนี้มันดียังไงครับดีตรงที่นะครับถ้าเกิดการชำระหนี้ของเขาเนี่ยถูกขยายออกไปนะคือจ่ายหนี้ออกไปล่าช้าหมายความว่าการที่นะครับเขาคืนเงินให้ลูกค้าและลูกค้าเนี่ยจะเอาตัว Bitcoin มาเทใส่ตลาดเนี่ยมันก็จะไม่มีตรงนั้นนั่นหมายความว่าจังหวะนี้โอกาสที่ Bitcoin เนี่ยมันจะขยับขึ้นไปและไม่ถูกเทเนี่ยมันก็มีสูงหรือว่านี่คือช่องว่างที่เขาปล่อยไว้ให้ Bitcoin มันสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปที่ 80,000 หรือว่าแสนดอลลาร์ได้อันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันดูนะเพราะว่าไม่ใช่แค่ผมคิดครับคนคนนี้เขาก็คิดเหมือนกันนะหลายๆคนก็คิดเหมือนกันว่านี่แหละครับคือโอกาสที่จะไม่มีแรงกดจากการขายแต่จะมีแต่แรงซื้อที่ผลักขึ้นไปหลังจากนี้นะ ทีนี้ก็มาถึงข่าวของลูน่าละครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข่าวนี้ สิ่งนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ แต่ผมนำมาฝากกันสำหรับคนที่ถือลูน่าแล้วก็ในส่วนของตัว Terrastation เนาะ เพราะว่านะครับมีข่าวลือออกมาว่าตัว Thorchain นะครับกำลังจะซื้อตัว Terrastation ในฐานะผู้ตรวจสอบความถูกต้องของตัว Luna Classic แล้วก็ตัว 2.0 นะ อันนี้ก็เขาเนี่ยยังคงที่จะสนับสนุนทั้ง 2 เครือข่ายนี้ต่อไป แต่ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการบอกว่าถ้าเกิดว่าตัว TFL เนี่ยอยากจะจากไปถูกไหม ก็เสนอขายให้ใครก็ได้หรือว่าประมูลก็ได้นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตอีกทีว่าอย่างในส่วนของตัว Binance นะครับ แล้วก็ Allnodes เนาะทำไมเขาถึงไปนะครับซ่อมแซมระบบการ swap ทำไมเขาถึงทำการซ่อมแซมระบบการโอนมาทั้งที่จริงแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจะไม่พัฒนาตรงนี้ต่อ เขาเพียงแค่นะครับซ่อมระบบในส่วนของค่าแก๊สในการที่จะโอน Luna Classic ออกไปยังตัว Galaxy Station หรือว่า Keplr อะไรพวกนี้ก็ได้ทำไมต้องไปซ่อมส่วนอื่นด้วย เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์มันเสียทรัพยากรแล้วก็เสียเวลาถ้าเกิดว่าจะปิดไปแล้วโดยที่ไม่มีใครมาซื้อ แต่อันนี้ก็อาจที่จะตามที่เราคาดก็ได้นะ เนื่องจากว่าพอเขาซ่อมแบบนั้นหมายความว่าอาจจะมีคนเข้ามาซื้อจริง ๆ หรือเปล่า ตัว Terrastation นะครับจะได้ไปต่อไหม แล้วการที่นะครับมีคนจู่ๆนะ ไม่เคยขยับกระเป๋าเลยนะครับตลอดระยะเวลา 3 ปีจู่ๆขยับกระเป๋าแล้วก็โอน Luna Classic เข้าไปนะครับ staking เป็นหลักหลายพันล้าน Luna Classic แบบต่อเนื่องกัน หรือว่ากระเป๋าล้อนั้นเนี่ยเขารอจังหวะที่ TFL เตรียมที่จะเผา เนื่องจากว่าทันทีที่เผานะครับ ในส่วนของตัวอัตราการ stake หรือว่าดอกเบี้ยที่จะได้เนาะมันก็จะมากขึ้นนั่นเองครับ และสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าตัว THORChain เข้ามาซื้อเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าหลังจากนี้ถ้าจะมีการ repeg ถ้าจะมี Tag to Card นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะมาผูกกับตัว DApp เก่าๆของ Luna Classic หรือว่าตัว Luna ดั้งเดิมได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวโปรโตคอลของเขานะครับมันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วการ repeg นะครับการกลับเหรียญไปมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้ง่าย สิ่งนี้ครับที่มันเป็นปัญหาทำให้ Luna Classic ไม่สามารถที่จะขยับไปไหนได้มาตลอดนะจนเขาปวดหัวเรื่องของ Tag to Card มันอาจที่จะคลี่คลายก็ได้นะ เนื่องจากว่าทันทีที่ซื้อมามีเจ้าของปุ๊บคนจัดการมันก็ง่าย TFL ก็ไม่สามารถที่จะไปติดต่อหรือว่ากับก.ล.ต.อะไรแบบนี้มีปัญหากันแบบนั้นได้อีกแล้วนะทีนี้นะครับผมจะพามาดูในส่วนของตัวภาพที่เขาแบบกระจายกันออกไปเป็นแบบข่าวลือเนาะซึ่งไม่มีต้นสายปลายเหตุไม่มีที่มาสืบหาไม่ได้นะครับ ผมพยายามแล้วนะ ตอนนี้นะครับมันก็มีเรื่องนี้ออกมาแต่อยากให้เพื่อนๆฟังหูไว้หูเท่านั้นนะ แต่ว่าเคยมีคนเคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะครับ ประมาณปีที่แล้วนะครับ และก็ค่อนข้างที่จะตรงตามนี้เลย แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เซฟภาพไว้เพราะว่าข่าวที่ผมทำผมก็จะลบข่าวออกไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันจะเยอะนะครับอ่ะทีนี้ครับหลังจากวันที่ 31 ตุลาหลังจากที่ TFL ออกไปเนาะวันที่ 7 พฤศจิกายนครับจะมีทฤษฎีใหม่ก็คือจะมีการเผยแพร่ white paper ออกมาครับว่า Luna Classic จะมีอะไรบ้างทำถึงไหนเนี่ยแล้วก็แผนงานอะไรต่างๆ รวมถึงนะครับว่าจะมีใครหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไร อยู่ในแผนการนั้น white paper ตัวนั้นจะถูกเผยแพร่ออกมานะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับจะมีการอภิปรายเรื่องของเครือจักรภพในส่วนของตัวงานต่างๆเนาะแล้วก็ต่อมานะครับ วันที่ 21 นะก็จะมีการเผยแพร่เอกสารต่างๆ ที่ได้ทำมาทั้งหมดเอาออกไปปฏิบัติ แล้วก็แจกจ่ายให้กับในส่วนของตัว Developer อะไรต่างๆเนาะ 28 ครับจะมีการอภิปรายเรื่องของเครือจักรภพแล้วก็วันที่ 5 ครับ 5 ตุลาเนาะก็จะมีข้อเสนอส่วนของการกำกับดูแล การ repeg ในส่วนของตัว proposal เนาะวันที่ 12 ครับทำการโหวตนะเรื่องต่างๆ ที่แบบอภิปรายมาวางแผนมาทั้งหมดละครับ แล้วก็วันที่ 19 นะครับจะเป็นการเริ่มใช้แล้วก็ kick start เรื่องราวทั้งหมดการ repeg หรืออะไรต่างๆ ทั้งหมดครับที่มันผ่านมามันจะผ่านแล้วมันจะจบวันไหนไหม อันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับ เป็นแบบคร่าวๆ แล้วก็ไม่มีที่มาที่ไป ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับ แต่ผมก็เอามาฝากเพื่อนๆก่อนนะ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยผมเคยเห็นมาแล้วครับเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แผ่นนี้นะครับ แต่ว่ามีคนคาดการณ์แล้วก็บอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในส่วนของแต่ละเดือนแต่ละเดือนถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกวันที่ชัดเจนนะแต่เขาก็คาดการณ์เป็นไตรมาสเป็นเดือนเอาไว้นะอาหารนี้ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะ ถ้าเกิดว่า TFL ออกไป ก็อาจจะได้เห็นการพัฒนาที่มันเติบโตมากขึ้นนะ และนี่ก็คือการเตรียมพร้อมสำหรับในส่วนของตัว Luna Classic แล้วก็ Ustc นะครับ แต่ว่า Ustc เนี่ยอาจที่จะมาก่อนนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ